คลิปนี้มาดูมาตรา สามร้อยเจ็ดสิบสอง วรรคสองนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบสอง วรรคสองนี่เป็นเรื่องของผลแห่งสัญญานะฮะ อันนี้ผลแห่งสัญญาก็คือผลแห่งหนี้นั่นเองเพราะว่าสัญญาเนี่ยเป็นเป็นบ่อกเกิดแห่งหนี้ เพราะฉะนั้นผลแห่งสัญญาก็คือผลแห่งหนี้ นะครับเอาละครับมาทำความเข้าใจสามเจ็ดสอง สามเจ็ดสองเนี่ยวรรคแรกเนี่ยนะครับได้อธิบายในคลิปที่แล้วนะครับลอง ศึกษาดูนะฮะ มันมีประเด็นที่ว่านอกจากกรณีที่กล่าวในสองมาตราก่อนเนี่ยกรณีเป็นกรณีสองมาตราก่อนเนี่ยเป็นข้อยกเว้นนะครับของ มาตราสามเจ็ดสองนะครับ แล้วก็ในตัวในส่วนของมาตราสามเจ็ดสองวรรคแรกเนี่ย ได้พูดถึงเรื่องของการชำระหนี้ตกเป็นพ้นวิสัยที่จะที่เหตุเนี่ยมันโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้เลยอย่างเงี้ย ผลในส่วนนี้ก็คือว่า ลูกหนี้เนี่ยหามีสิทธิ์ที่จะรับชำระหนี้ตอบ ไอ้ไอ้เรื่องของ การรับชำระหนี้ตอบแทนเนี่ยก็คือถ้าเป็นเรื่องของสัญญาจ้างก็ เป็นเรื่องของการรับค่าจ้างอย่างเงี้ย นะลูกหนี้ไม่มีสิทธิ์นะไม่มีสิทธิ์รับค่าจ้างตรงนี้นะอันเนี้ยหมายถึงว่าทั้งสองฝ่ายเลยนะโทษ สองฝ่ายไม่ได้การชำระหนี้ตกเป็นพ้นวิสัยที่โทษ ทั้งสองฝ่ายไม่ได้อย่างเงี้ย คำตอบที่เราได้จาก สามเจ็ดสองวรรคแรกก็คือ ลูกหนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะรับชำระหนี้ตอบแทนก็คือเจ้าหนี้ไม่ต้องชำระหนี้ซึ่งผิดกับสามเจ็ดศูนย์กับสามเจ็ดหนึ่งอันเนี้ยเจ้าหนี้ยังต้องชำระหนี้ตอบแทนเป็นข้อยกเว้นนะครับ คราวนี้ในสามเจ็ดสองวรรคสองเนี่ย มีประเด็นที่พูดถึงเรื่องของการชำระหนี้ เป็นพ้นวิสัยนะการชำระหนี้ตกเป็นพ้นวิสัย นั่นหมายถึงว่าลูกหนี้น่ะเขาชำระหนี้ไม่ได้เพราะว่ามันพ้นวิสัยเห็นไหมถ้าการชำระหนี้ตกเป็นพ้นวิสัยเพราะเหตุอย่างใดอย่างหนึ่ง นะเพราะเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ว่าเหตุที่ที่ทำให้ลูกหนี้ ไม่สามารถชำระหนี้ได้เพราะเป็นเหตุอันพ้นวิสัยเนี่ยนะ มันก็จะมีหลายเหตุ คราวนี้เหตุอย่างใดอย่างหนึ่งที่โทษเจ้าหนี้ได้เนี่ย ก็คือว่าเหตุเนี่ยมันจะมีอย่างเช่นเหตุอันเกิดจากภัยพิบัติเหตุอันเกิดจาก ภัยพิบัติทางทางธรรมชาติอุบัติภัยนะ หรือเหตุที่เกิดจากภายในตัวลูกหนี้ก็ตามนะแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีเหตุที่เกิดจากเจ้าหนี้ เหตุที่เกิดจากเจ้าหนี้ก็คือว่า ถ้าการชำระหนี้ตกเป็นพ้นวิสัยเพราะเหตุอย่างใดอย่างหนึ่ง อันจะโทษเจ้าหนี้ได้นั่นหมายถึงว่าเหตุเหตุที่ทำให้ลูกหนี้ไม่สามารถชำระหนี้ได้เป็นเหตุที่ เจ้าหนี้เนี่ยเขามีส่วนผิด ไอ้ไอ้ที่ไอ้คำว่าเจ้าหนี้มีส่วนผิดหรือเจ้าหนี้เป็นเป็นต้นเหตุที่ทำให้ลูกหนี้ไม่สามารถชำระหนี้ได้เนี่ยนะฮะ มันก็คือเรื่องของ เจ้าหนี้เนี่ยเขามีส่วนผิดผิดยังไงฮะอย่างเช่นกรณีของสัญญาจ้างเนี่ยสมมติว่าจ้างไปเต้นลีลาศอย่างเงี้ยนะ จ้างลูกหนี้ไปเต้นลีลาศปรากฏว่าถึงวันนัดเนี่ยเจ้าหนี้เนี่ยนะ เจ้าหนี้ บอกว่าไม่ต้องมาแสดงแล้ว ไอ้คำบอกว่าไม่ต้องมาแสดงแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยนะเนื่องจากมีเหตุ อะไรก็แล้วแต่นะ ตรงเนี้ย ต้องถือว่าการชำระหนี้ของลูกหนี้ ตกเป็นอันพ้นวิสัยเพราะลูกหนี้ไม่สามารถที่จะไปแสดงได้ และเหตุที่พ้นวิสัยที่ทำให้ลูกหนี้ไม่สามารถจะไปชำระหนี้ได้เนี่ยมันเนื่องมาจากว่าเจ้าหนี้เนี่ยนะเจ้าหนี้เนี่ยมีเหตุ นะ เป็นเหตุที่เกิดจากเจ้าหนี้และโทษเจ้าหนี้ได้อะ พอโทษเจ้าหนี้ได้ตรงนี้แหละครับ หลักสามเจ็ดสองจึงบอกว่าลูกหนี้ก็หาเสียสิทธิ์ที่จะรับชำระหนี้ตอบแทนไม่ ลูกหนี้หาเสียสิทธิ์ที่จะรับชำระหนี้ตอบแทนไม่หมายความว่ายังไงก็คือค่าจ้างนะค่าจ้างอยู่ไหนเอามาอย่างนี้นะก็คือลูกหนี้หาเสียสิทธิ์ที่จะรับชำระหนี้ตอบแทนไม่ถึงแม้ว่าไม่ได้ไปแสดง ไม่ได้ไปทำตามสัญญาจ้างนะ ลูกหนี้ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าจ้างเพราะอะไรเพราะ ที่ไม่ไม่สามารถไปชำระหนี้ได้ที่การชำระหนี้ตกเป็นพ้นวิสัยเพราะโทษเจ้าหนี้ได้เพราะต้นเหตุเกิดจากเจ้าหนี้อย่างเงี้ยนะ ตรงเนี้ย ลูกหนี้ก็สามารถที่จะได้รับชำระหนี้ได้แต่ มีแต่ว่านะมีเงื่อนไขอีกแล้ว เนื่องจากว่าลูกหนี้เนี่ย ไม่ต้องชำระหนี้ไง พอไม่ต้องชำระหนี้เนี่ยก็สบายสิครับแค่นี้เจ้าหนี้ยังจะต้องมีหน้าที่จะต้องชำระหนี้ให้กับลูกหนี้อย่างเงี้ยนะคราวนี้ กฎหมายก็มองตรงนี้ว่าเพื่อความเป็นธรรมนะ ในเมื่อลูกหนี้ไม่ต้องชำระหนี้ และไอ้การที่ลูกหนี้ยังมีสิทธิ์ที่จะรับค่าจ้างเนี่ยตรงเนี้ย นะ ลูกหนี้ควรจะได้รับค่าจ้างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่ หลักกฎหมายตรงนี้เนี่ย สร้างความเป็นธรรมให้กับฝ่ายเจ้าหนี้ด้วยนะก็คือลูกหนี้ไม่เสียสิทธิ์ที่จะรับชำระหนี้แหละแต่ลูกหนี้ก็ไม่ควรที่จะได้รับค่าจ้างเต็มร้อยอ่ะมันต้องมีการลดสัดส่วนอ่ะคราวนี้ไอการลดลดค่าจ้างลงเนี่ยนะลดลดค่าตอบแทนลงเนี่ยหรือลดการรับชำระหนี้ตอบแทนลงเนี่ยอย่างเงี้ยมันมีเงื่อนไขอะไรบ้าง ตรงนี้ต่างหากเนี้ยตรงนี้ที่เราจะมาทำความเข้าใจนะฮะ ความเข้าใจในตรงนี้ก็คือว่าแต่ว่าลูกหนี้ได้อะไรไว้เพราะการปลดหนี้ก็ดี นะ อันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะ หรือใช้คุณวุฒิความสามารถของตนเป็นประการอื่นเป็นเหตุให้ได้อะไรมาก็ดีอันนี้ประการที่สองนะหรือแกล้งละเลยเสียไม่ขวนขวายนะเอาอะไรที่สามารถจะทำได้ก็ดีนะตรงเนี้ย ทั้งสามประเด็นนี้เนี่ยนะครับ ทั้งสามประเด็นนี้นะ เป็นเป็นเงื่อนไขที่ ลูกหนี้จะต้องกระทำถ้าลูกหนี้ไม่กระทำนะครับ ตรงนี้นะก็คือเป็นเงื่อนไขที่เอามาหักหักหักทอนในเรื่องของอ่าการชำระหนี้ในฝ่ายของเจ้าหนี้นะครับ เอาละตรงนี้ทำความเข้าใจตรงนี้นะคราวนี้ไอ้ตรงคำว่า แต่ว่าลูกหนี้ได้อะไรไว้เพราะการปลดหนี้ก็ดีเนี่ยคำนี้ค่อนข้างจะเข้าใจยากนะคืออ่านอ่านธรรมดาเงี้ยปลดหนี้เอ๊ะใครจะมาปลดหนี้นะ คือคำว่าปลดหนี้เนี่ยมันเป็นมันมีนัยยะเป็นความหมายทั่วๆไปนะที่คือหมายถึงว่าการที่ลูกหนี้ไม่ไม่ต้องไปชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้เนี่ยมันมันเท่ากับว่าเป็นการปลดหนี้แต่คำว่าปลดหนี้นี่เราจะไปเอาเงื่อนไขของของการปลดหนี้ใน ในบทเบ็ดบทเบ็ดเสร็จทั่วไปนะมาใช้อ่ะก็คือเรื่องของการปลดหนี้อย่างนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องการการแสดงเจตนาที่จะต้องมีการปลดหนี้ในส่วนของเจ้าหนี้แต่ตรงนี้เนี่ย มันเป็นการปลดหนี้โดยโดยแรกโดยปริยายซึ่งมันไม่เอาหลักเกณฑ์ตรงนั้นมาใช้แต่เป็นการใช้ตาม ตามความเข้าใจของคนทั่วไปก็คือว่าในเมื่อลูกหนี้ไม่ได้ไปชำระหนี้เนี่ย ลูกหนี้ก็ไม่ต้องเสียอะไรไง คำว่าไม่ต้องเสียอะไรก็คือว่าในเรื่องของสัญญาต่างตอบแทนเนี่ยนะครับ แต่ละฝ่ายเนี่ยมันจะต้องมีการลงทุนลงแรงอะไรต่างๆนะในฝ่ายของลูกหนี้เนี่ยการที่จะไปเต้นลีลาศสมมติตัวอย่างว่าไปวัดไปรับจ้างเต้นลีลาศอย่างเงี้ยลูกหนี้ต้องเตรียมอะไรบ้างล่ะใช่ไหมหนึ่งการเดินทางค่ารถค่าราของลูกหนี้มีไหม ถ้ามีก็ต้องเอามาหักเห็นไหมเพราะลูกหนี้ไม่ต้องเสียค่าเดินทางไงเห็นไหมลูกหนี้ต้องเสียค่าแต่งเครื่องแต่งตัวไหมถ้าพิสูจน์ได้ว่าอ๋อไม่ต้องไปเช่าชุดไม่ต้องไปอะไรนะเป็นการลงทุนอย่างเงี้ยสมมติลงทุนอ่าได้ค่าจ้างตรงนี้สมมติว่าเต้นตรงนี้แสนหนึ่งอย่างเงี้ยอ้าวหักค่าชุดออกไปหักค่าเดินทางออกไปนะเหลือเท่าไหร่เหลือห้าหมื่นอย่างเงี้ยเอาละค่าใช้จ่ายห้าหมื่นตรงนี้เนี่ยถือว่า เป็นการปลดหนี้เมื่อเป็นการปลดหนี้ตรงนี้ลูกหนี้ก็ต้องเอามาหักด้วยเพราะว่าลูกหนี้ไม่ได้ไม่ได้ใช้จ่ายตรงนี้ไงนะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะที่เราบอกว่าปลดหนี้ปลดหนี้เนี่ยก็หมายถึงลูกหนี้ไม่ต้องเสีย เมื่อไม่ต้องเสียค่ารถค่าใช้จ่ายต่างๆก็เอามาหักนะหักที่เจ้าหนี้จะต้อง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 ใช้เนี่ยนะครับ หรือใช้คุณวุฒิความสามารถของตนเป็นประการอื่นเป็นเหตุให้ได้มานะก็คือในในวันที่จะต้องไปชำระหนี้ปรากฏว่า ลูกหนี้ไม่ต้องไปชำระแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้น เวลาเนี่ยเวลาที่จะเวลาเวลานั้นก็ต้องว่างลงใช่ไหม ลูกหนี้ควรจะต้องใช้ความคุณวุฒิความสามารถของตนนะ แล้วก็เป็นเหตุให้ได้ค่าจ้างมาสมมติว่า มีสามารถไป รับจ้างงานอื่นได้อย่างเงี้ยหรืองานถัดไปขยับงานนู้นขึ้นมาหน่อยนึงนะเพิ่มงานนี้เข้าไปอย่างเงี้ยนะได้ค่าจ้างเท่าไหร่ตรงนั้นเนี่ยก็เอามาหักเห็นไหมเอามาหักด้วยนะหรือกรณีที่สาม แกล้งละเลยเสียไม่ขวนขวายอะไรที่สามารถจะทำได้ก็ดี มากน้อยเท่าไหร่คือกรณีที่ละเลยเนี่ย มันหมายถึงว่า ลูกหนี้มันรู้อยู่แล้วว่าโอ้ไม่ต้องไปแสดงใช่ไหมและไอ้ค่าจ้างก็ยังได้ด้วยเพราะฉะนั้นนะ อยู่เฉยๆดีกว่า ไม่เหนื่อยนะแต่ถ้าลูกหนี้คิดอย่างนี้นะแล้วเจ้าหนี้เขาพิสูจน์ได้ว่าลูกหนี้เนี่ยแกล้งละเลยมีงานจะเข้าแต่ไม่เอาไม่ยอมไปทำอย่างนี้นะมีลูกคือหมายถึงว่ามีมีลูกค้าเข้ามาติดต่อที่จะให้ไปแสดงอย่างเงี้ย ลูกหนี้บอกว่าเอ้ยฉัน ฉันอยู่เฉยๆฉันก็ได้ค่าจ้างอ่ะเออนะอย่างเงี้ยนะตรงเนี้ยถ้าเจ้าหนี้เขาพิสูจน์ได้ว่าเอ้ยเขามีมีลูกค้าที่จะมาติดต่อให้ไปแสดงต่ออย่างเงี้ยแล้วคุณไม่ไปเนี่ยเขาเรียกแกล้งละเลยเสียไม่ขวนขวายอย่างเงี้ยหรือเป็นเขาสอนเขาจ้างให้ไปสอนภาษาอังกฤษหรือภาษาจีนอย่างเงี้ยปรากฏว่าเจ้าหนี้เขาเขามีเหตุอ่ะมีเหตุขัดข้องอย่างเงี้ยนะแล้วตนเองก็ไม่ต้องไปสอนคราวนี้พอไม่ต้องไปสอนปุ๊บเนี่ยตนเองก็มีเวลาสิฮะพอมีเวลาที่จะสอนอ้าวก็ไม่ไม่ยอมใช้เวลาเนี่ยแกล้งละเลยเสียอย่างเงี้ยนะก็ต้องเอานะค่าจ้างที่จะพึงได้มาหักออกด้วยเพราะฉะนั้นที่บอกว่ามากน้อยเท่าไรจะต้องนำมาหักกับจำนวนอันตนจะได้รับชำระหนี้ตอบแทนนะ ก็คือสมมุติตกลงค่าจ้างไว้แสนหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วมีเนี่ยมีเหตุเหตุสามเหตุเนี่ยนะก็เอามาหักเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละครับนี่คืออ่ะนี่คือในในในส่วนประเด็นแรกนะครับต้องมีการหักนะครับก็คือลูกหนี้จะไม่ได้เต็มร้อยอ่ะไม่ได้ไม่ได้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ตามที่ได้ตกลงกันไว้นะครับ วิธีเดียวกันนี้ท่านให้ใช้ตลอดถึงกรณีที่ต้อง ที่การชำระหนี้อันอันฝ่ายหนึ่งยังค้างชำระอยู่นั้นตกเป็นพ้นวิสัยเพราะพฤติการอันใดอันหนึ่งซึ่งฝ่ายนั้นมิต้องรับผิดชอบในเวลาเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งผิดนัดไม่รับชำระหนี้โอ้โหประโยค คือคือประโยคเนี่ย การเรียงประโยคตรงนี้เนี่ยเป็นข้อความที่ complex complex ก็คือซับซ้อน ซับซ้อนมากนะหลายชั้นเลยนะเพราะฉะนั้นการทำความเข้าใจเนี่ยเวลาคนที่มาศึกษากฎหมายใหม่ๆเนี่ยก็จะเกิดความรู้สึกว่าโอ้โหเข้าใจยากมากนะไอ้ที่เข้าใจยากมากเพราะว่าการใช้ประโยคเนี่ยมันซับซ้อนนะมันมัน complex มันไม่ใช่เป็นประโยค simple น่ะ simple เนี่ยอย่างเช่น ฉันไปตลาดอย่างเงี้ยประโยค simple simple นะก็คือประโยคสามัญประโยคความเดียวจากเนี้ยมันเป็นความมันมันมันหลายความหมายด้วยแล้วมันซ้อนกันด้วยโอ้โหมันมีทั้ง compound complex นะฮะเอาละครับวิธีเดียวกันนี้ก็คือหลักการอันนี้นะให้ใช้ตลอดถึงการชำระหนี้อันฝ่ายหนึ่งยังค้างชำระอยู่การชำระหนี้อันฝ่ายหนึ่งยังค้างชำระอยู่ก็คือฝ่ายลูกหนี้เนี่ยยังจะต้องชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้อยู่อย่างเงี้ยนะ แล้วก็ ตกเป็นพ้นวิสัยเพราะพฤติการอันใดอันหนึ่งซึ่งฝ่ายนั้นมิต้องรับผิดนะตกเป็นพ้นวิสัยเพราะพฤติการอันใดอันหนึ่งซึ่งฝ่ายนั้นฝ่ายนั้นคือฝ่ายไหนครับ ฝ่ายนั้นก็คือฝ่ายลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดนะ ในเวลาเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งผิดนัดไม่รับชำระหนี้ ในเวลาเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งผิดนัดไม่รับชำระหนี้ก็คือฝ่ายเจ้าหนี้อ่ะเขาผิดนัดนะ คือกรณีเรื่องของผิดนัดเนี่ยนะ ถ้าเราไปดูเรื่องของผลแห่งหนี้ในเรื่องของการไม่ชำระหนี้เนี่ย มันจะมีมาตราตั้งแต่มาตราสองร้อยเจ็ดเนี่ยนะ ที่เรียกว่าเจ้าหนี้ผิดนัดน่ะในกรณีที่เจ้าหนี้ผิดนัดสองร้อยเจ็ด สองร้อยแปดไล่ไปเรื่อยๆนะจนถึงเนี่ยสองร้อยสิบสองเนี่ยนะ เนี่ยนะ เนี่ยมาตราเหล่านี้เป็นเรื่องของเจ้าหนี้ผิดนัดหรือไม่หรือไม่ผิดนัดกรณีที่ว่าลูกหนี้พร้อมจะชำระหนี้แล้วเจ้าหนี้เกิดผิดนัดขึ้นมาและเมื่อเจ้าหนี้เกิดผิดนัดขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ ปรากฏว่านะ ปรากฏว่า ลูกหนี้ก็ยังจะต้องมีหน้าที่ต้องชำระหนี้แต่ในช่วงที่ผิดนัดนั้นเนี่ยนะกลายเป็นว่ามันมีเหตุที่ทำให้การชำระหนี้ตกเป็นพ้นวิสัยอะในช่วงที่เจ้าหนี้ผิดนัดตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านก็เลยบอกว่าเอาตรงนี้ไปปรับใช้ด้วย ในกรณีเดียวกันนี้ให้ใช้ตลอดถึงการชำระหนี้อันฝ่ายหนึ่งยังค้างชำระอยู่นั้นตกเป็นพ้นวิสัย เพราะพฤติการอันใดอันหนึ่งซึ่งฝ่ายนั้นไม่ต้องรับผิดชอบก็คือพฤติการที่ลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดชอบคือยังต้องมีหนี้ที่จะต้องชำระอยู่ในบางส่วนอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องรับผิดชอบเพราะว่ามันเกิดเหตุที่ทำให้การชำระหนี้พ้นวิสัยในเวลาเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งผิดนัดไม่รับชำระหนี้เนี่ยในเวลาเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งก็คือในเวลาที่ฝ่ายเจ้าหนี้เขาผิดนัด พอเขาผิดนัดอย่างเงี้ยถามว่าตรงนี้เนี่ย จะต้องโทษใครล่ะครับก็ต้องโทษฝ่ายเจ้าหนี้อ่ะนะและวิธีการเดียวกันนี้ก็เอาไปเอาไปใช้เดียวกันก็คือเอาวิธีการ เดียวกันนี้ก็คือวิธีการที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยที่ว่าเอาต้องเอาไปหักกลบเอาไปหักลบกันอย่างอย่างเงี้ยนะตรงเนี้ยก็เอาไปใช้ด้วย นี่คือนัยยะของ <laughs> มาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองวรรคสองนะฮะถ้า สงสัยประการใดนะผมว่าก็ลองดูนะว่าประเด็นไหนที่มันมันติดขัดยังไงเนี่ยนะทำความเข้าใจตรงนี้ให้ดีก็จะช่วยให้การเรียนกฎหมายในเรื่องของหนี้เรื่องของสัญญาเนี่ยนะฮะมันมันไม่ติดขัดอ่ะถ้าหลุดนะทะลุกำแพงตรงนี้ได้ก็โอ้โหสบายครับ